นั่นๆๆๆมาแล้วไปไปไปเฮาบัดนี้นำก้นเขาไป เอ้า คือสิเร็วแท้บาดนี้บ่เห็นสนเลยบาดนี้ เอ้า มีแต่เฮาบาดนี้ ตาย ไปจั่งใดต่อล่ะบาดนี้ เออ เป็นแนวใดน้อบาดนี้น้อ ตายบาดนี้จักสิไปจั่งใดต่อบาดนี้ อ่านป้ายไปนี่ล่ะเนาะ มอเตอร์เวย์ M6 สระบุรีกรุงเทพ เอาไปนำป้ายเบิ่งซะก่อน สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกเทื่อหนึ่งครับ ตอนนี้พาหมู่เฮามาอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาโคราช มุ่งหน้าสู่กรุงเทพครับ แต่ว่าจักอยู่หม่องใดของอำเภอสีคิ้วครับ พอดีแม่บ้านเพิ่นว่าเฮาก็ลงขึ้นลงกรุงเทพหลายเทื่อแล้ว เฮาก็คือบ่ลองขึ้นมอเตอร์เวย์โคราช-บางปะอินลองเบิ่งจักเทื่อแหน่เป็นหยังพะนะเพิ่นว่า เพิ่นก็คะยั้นคะยอหลายก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าลองเบิ่งก็เอาลองคันดอกว่าครับ แล้วก็เห็นป้ายสีน้ำเงินบอกทางขึ้นมาตั้งแต่โคราชแล้วล่ะครับ บอกว่ามอเตอร์เวย์ M6 กรุงเทพสระบุรีว่าซั่นแต่เฮาก็บ่กล้าขึ้นครับ จนมาเห็นอีกเทื่อหนึ่งอยู่สีคิ้วนี่ล่ะครับ ก็เลยจอบเบิ่งครับว่าสิมีรถคันใดขึ้นมาบ่ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีขาวคันบางหันล่ะครับเพิ่นแล่นกายไวมันก็ฟ้าวแล่นนำก้นเพิ่นครับ ขึ้นมาเพิ่นรถหายจ้อยไปจักไปทางใดซ้ำบัดนี้เฮาก็มาซอดถนนเส้นนี้ล่ะครับบัดนี้จักถนนเส้นนี้สิไปไสคือกันบ่ฮู้ กะสิได้อ่านป้ายลองเบิ่งไปจักพักจักว่างล่ะครับผมสิไปไสก็ไปนำเขานี่ล่ะ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เฮามาลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมอเตอร์เวย์เฮ็ดฮอดไสจั่งใดแล้วเก็บจั่งใดค่าขึ้นจั่งใดเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันนี่แหละครับนี่ครับอ่านป้ายไปนี่ล่ะเพิ่นว่าให้ยูเทิร์นว่าซั่นทางหน้านี่ครับ ไปไปนำกันครับมื้อนี้เฮาผจญภัยไปนำกันนี่ล่ะ สิได้ฮู้ได้เห็นจักเทื่อหนึ่งว่ามอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์เห็นเพิ่นเว้ากันมาหลายปีแล้วมันเป็นจั่งใดไปครับเฮามื้อนี้เป็นหยังเป็นกันล่ะครับ ไปลองขึ้นเบิ่งกันดู มาไปนำกันครับ ถ้าให้กลับนี่ต้องได้เป็นเรื่องใหญ่เลยนี่เพราะว่า ต้องได้ใช้ Siri ช่วย บ่รู้เราอยู่ไสนะตอนนี้
เดี๋ยวก็จะฮอดแล้ว
นี่บ่
ทางแล้ว
บางปะอินเอา คือวางซั้น
ทางด่วนพิเศษบางปะอินนครราชสีมา
กรุงเทพสระบุรีเอา อีก ถึงเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคือเว้าไปทั่วทีปแท้ อีก1 กม.ถึงมอเตอร์เวย์ M6 สระบุรีกรุงเทพ
อืม
อีก1 กม.แต่ว่าทางพี่คือวางสิมันคนละอันกันบ่ป้ายน้ำเงินทางเทิงบอกไปทางซ้ายป้ายทางขวาผันให้กลับรถคือเลข6คือกันอยู่นั่นนะ
อืม
แล้วสิไปไสความหมาย
มันสิกลับรถมั้ง มันสิได้กลับรถ
กลับรถนี่หมายถึงว่า กลับทางซ้ายบ่หรือจั่งใด
กลับรถก็สิบ่กลับใต้สะพานอิหยังไปสิบ่
จั่งว่าเดี๋ยวเด้อ ค่อยๆไป500 เมตรสระบุรีเดี๋ยวค่อยๆไปเสียชิดขวาก็ไม่กล้าชิดนะลองไปชิดขวาลองดูสิ เพราะมันติดอยู่ฝั่งขวาเนาะ
อืม ไฟแดงเหรอวะ
สิมันมองไฟแดงนี่ละสระบุรีกรุงเทพ สิเป็นนี่ละข้างไฟแดงนี่ละ
ฮอดสระบุรีหรือบ่เฮานี่
ไปกรุงเทพพู้นแหล้ว
บ่นั่นล่ะเฮาฮอดสระบุรีแล้วแม่นบ่นี่
บ่แล้วแต่อยู่โคราชอยู่นี่
ติ
นั่นล่ะเป็นเรื่องใหญ่เลยว่าถ้าสมมุติว่าเราขึ้นผิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เราสิเสียเวลาไปบ่น้อยกว่า2 ชั่วโมงเลยว่าซั่นเถาะ ถ้าสมมุติมันไปบ่ได้นะ ถ้าไปได้ก็เสียเวลาพอดี บ่ได้เร็วหยังขึ้นเพราะว่ามันบ่ทางมันตรงอยู่แล้วที่เรามา
เดี๋ยวมันก็ไปเลย ปะ นี่ไปปักธงชัยไปสระบุรี
เดี๋ยวอำเภอศรีเหนียวจะกลับสีคิ้วโคราช ทางหลวงแผ่นดินบางปะอินนครราชสีมากรุงเทพสระบุรี6ในหมายเลข6คือกันหมดอยู่นี่ หมายเลข6กรุงเทพสระบุรี6คือกันอยู่นี่เดี๋ยว
กรุงเทพสระบุรี
ปิด
กรุงเทพสระบุรี
ปิดกลับมองนี้ได้บ่
เดี๋ยวนะ
มาตอนเดียว
กิโลเมตรมอเตอร์เวย์สระ
ไปเรื่อยๆ เอาหันมี คนไปได้ละบ่ไปได้อยู่บ่ เขาก็ไปลอยๆไปนำอยู่นี่
200 เมตร ฮอดแล้วบ่ยังบ่ฮอด
เปิดใช้ชั่วคราวเฉพาะ 4 ล้อเท่านั้นฝ่าฝืนปรับ 200 เมตรเอาลองดู
แม่นอยู่บ่เป็นตัวนี้อยู่บ่
ไม่หัวไปสักกันจักไปสักกัน
คือสิอยู่พุ่น ตัวพุ่น
อันนั้น8ทั้งเทิงนั้น ออก8นครราชสีมาอันนั้นทาง เอาสิไปไสบัดนี่
ถ้าเรียกว่า200เมตรเจ้าพันมันฮอด200เมตรติ
จักแล้ว
ข้อยคือจะเห็นป้ายเขียวๆอยู่
จะสั่งกะกลับ
<laughs> พุ่นแหมข้อยว่ามันต้องสิพุ่นเดะ
ไปพูดกะกลับหาหมองกลับ
อ่า
หาหมองกลับรถ
จ้ะ
นี่มันเขียนวางในทั้งงาน
ข้างหน้าเหรอ
มันมีหมองเขาบ่
หน้า คืออะไร ด่านเก็บด้วยล่ะ ด่านเก็บเงินอยู่ด้วยล่ะเอา
อาจจะไปได้อยู่
ค่าผ่านทาง ด่านเก็บเงินค่าผ่านทาง ว้าว
กรุงเทพสระบุรีปากช่อง กรุงเทพนครราชสีมากรุงเทพสระบุรีปากช่องตรงไปอ่ะ
ตรงเนาะบ่ได้เลี้ยวเนาะตรงเนาะ
ตรง ถนนมิตรภาพสระบุรีกรุงเทพ ลงไปซะแล้วล่ะ ในที่สุดความพยายามของเฮาก็สำเร็จแล้วครับเฮาสามารถขึ้นมาแล่นอยู่เทิงถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับหรือชื่อเต็มๆเพิ่นโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข6โคราชบางปะอินครับแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เตรียมตัวมาก่อนครับเฮาบ่ได้หาข้อมูลบ่ได้หยังมาเลยครับมาคิดว่าสิขึ้นเอากลางทางอรดก็ขึ้นจากสีคิวมาก็คุกคักในจักหน่อยครับบ่ฮู้จักทางสิขึ้นสิแล่นนำก้นรถเพิ่นก็แล่นบ่ทันเพิ่นและจักถูกจักผิดครับผม แล้วก็ด้วยความบ่ฮู้นี่มีความรู้สึกว่ามันไกลๆครับทางขึ้นนี่ครับผมถ้าเฮาแล่นตรงลงกรุงเทพตามถนนมิตรภาพนี่น่าสิเร็วกว่าโดยซ้ำไปครับผม แต่ข้อดีของการขึ้นมาเทิงถนน มอเตอร์เวย์ M6 นี่ก็คือรถบ่ติดครับผมแล่นรถได้เร็วแล้วเขาให้ทำความเร็วอยู่แล้วเขาบ่ให้จอดจักหม่องครับเขาห้ามจอดนะครับมันก็เลยสิเร็วในจักหน่อยแต่ถ้าทางใต้เฮาถนนมิตรภาพนี่เทิงทางชำรุดกำลังก่อสร้างเทิงรถติดเทิงไฟแดงหลายครับอาจสิทำเวลาบ่ได้ขึ้นมาเทิงนี่อาจสิทำเวลาได้ดีกว่าครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับมีหลายๆหม่องขณะที่เฮากำลังแล่นกายนี่ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่แล้วก็หม่องเก็บเงินนะครับด่านเก็บเงินที่เพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วตอนนี้เพิ่นยังให้แล่นฟรีอยู่ครับผมแต่บ่ฮู้ว่าแล่นไปฮอดหม่องใดจังใดทางหน้าครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันครับผมหมู่เฮาผู้ใดอยากขึ้นมานะครับก็อ่านป้ายสีน้ำเงินขึ้นมาเลยนะครับผมบ่ยากดอกครับป้ายมันบากใหญ่แต่ว่าโดยความที่เฮาบ่เคยขึ้นกับเฮาตกใจก็มีความรู้สึกว่ามันคุกคักแหน่จักหน่อยแล้วมันคือจังไกลๆนี่แหละครับผมหมู่เฮามาเบิ่งนำกันครับบัดนี้ครับว่ามอเตอร์เวย์ M6 นี่เป็นแนวใดครับผมทางหน้าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสจังใดเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันมาเบิ่งไปนำกันครับ
มันใกล้สัตว์เหรอคะทำไมเขาทำอยู่จุดนี้
บ่มันน่าสิเป็นสถานีแม่หยังหรือบ่เราก็บ่รู้จัก มันเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะก็เลยบ่รู้ว่ามันเฮ็ดเฮ็ดหยัง ใกล้สัตว์บ่ฮึ
น่าจะใกล้สัตว์ กลัวสัตว์เข้ามานะ
อืม
มันอยู่ในระนาบเดียวกันกับภูเขาไหม
อืมเป็นไปได้อยู่
ว่า มีความหมายเนี่ย
ที่จริงมีช่องจอดมันน่าสิให้จอดอยู่เนาะนี่เนาะ
อู้ทางนั้นสวยมากเลยทางนู้นน่ะสวยมาก
ครับนี่มันมีช่องจอดมันน่าสิให้เราจอดนะ จะได้จอดถ่ายรูปเว้ย
เขาปั๊ม ห้ามหยุดรถ
ว่า
ว้าวสวยจังเลย
ป๊าดโถครับวิวทิวทัศน์ถึงมอเตอร์เวย์แม่ครับผม M6 แม่โคราชบางปะอินจังเป็นงามคักครับผม หัวมือเฮานี่สิเป็นเขื่อนลำตะคองน่ะแม่ครับผมเป็นแม่น้ำแล้วก็ด้านฉากหลังเป็นภูเขาแม่ครับ ทางซ้ายมือเฮาก็เป็นภูเขาแม่ครับป๊าดงามกระดอกกระเดือครับผม เพิ่นหันบ่ให้จอดรถครับป้ายเพิ่นห้ามเป็นระยะระยะเลยห้ามจอดครับนี่เขาเห็นอยู่นี่ครับเนี่ยติดนำเสาไฟนี่มีแต่ป้ายห้ามจอดครับผมเฮาก็บ่อยากฝ่าฝืนครับผม งามคักงามแน่ครับเฮาเห็นตั้งแต่ที่เพิ่นบินโดรนถ่ายนั่นแหมครับผม อีหลีแล้วบ่จำเป็นต้องบินโดรนเลยครับผมถ้ามีหม่องจอดถ่ายครับผม งามคักงามแน่ เข้าใจว่าในอนาคตเพิ่นน่าสิเฮ็ดนะครับเพิ่นบ่น่าสิปล่อยให้บรรยากาศมันเสียถิ่มเพราะว่ามันสามารถเฮ็ดเป็นหม่องพักรถคือจังอยู่ที่ชลบุรีแหมครับอยู่มอเตอร์เวย์แถวชลบุรีเพิ่นก็ยังเฮ็ดเป็นหม่องพักรถเป็นหม่องกินกาแฟแวะพักกินข้าวกินน้ำได้น่ะแหมทำเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นนะครับโอ้ยสัมปทานเท่าใดก็น่าสิบ่อึดบ่อยากคนมาสัมปทานเลยครับเพราะเป็นหม่องท่องเที่ยวได้เลยครับวิวทิวทัศน์นี่สวยงามอีหลีงามอีหลีครับผม ขนาดเฮาบ่ได้บินโดรนนะครับเบิ่งด้วยสายตาของเฮานี่ก็งามคักงามแน่เลยครับผม จากที่เฮาเป็นทุกข์วิตกกังวลมาตลอดเส้นทางว่าเส้นทางที่เฮามานี่จักทางข้างหน้าสิเป็นแนวใดจักสิได้กลับไปเริ่มต้นใหม่หรือบ่มาฮอดหม่องนี้นี่ความวิตกกังวลเหล่านั้นหายเป็นปิดถิ่มเลยครับจักแม่นงามคักงามแน่ครับผมคุ้มแล้วครับมาฮอดหม่องนี้ครับเดี๋ยวมาเห็นนี่ครับผมแม่นให้กลับไปเริ่มต้นใหม่สีคิวอีกกับบ่เป็นหยังครับมีบุญหลายล่ะครับเดี๋ยวมาเห็นนี่ครับผมฟ้าเป็นฟ้ามีทะเลมีภูเขาป้าดตัวบ่เคยเห็นถนนเส้นใดงามปานนี้จักเถื่อครับ เคยไปแล่นรถอยู่ทะเลน้อยก็ว่างามคักแล้วครับผมมาเห็นโคราชบางปะอินมอเตอร์เวย์ M6 นี่ป๊าดความงามแม่ครับผมสมางามคักงามแน่แต่ว่ามันสวยที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศไทยเลยล่ะครับผมหมู่เฮาผู้ใดกายไปกายมาครับผมโคราชบางปะอินก็หาโอกาสแวะขึ้นมาเบิ่งเด้อครับเด้องามอีหลีครับอยากให้หมู่เฮาเห็นครับผมขนาดเฮามาโดยความวิตกกังวลความวิตกกังวลก็หายเป็นปิดถิ่มเลยครับพอขึ้นมาฮอดหม่องนี้ครับงามคักอีหลีครับผมฟ้าเป็นฟ้าทะเลเป็นทะเลภูเขาเป็นภูเขาเลยครับ ฝั่งนู้นสิสวยเนาะฝั่งขากลับครับ
ใช่
มันจะได้เห็นแม่น้ำเห็นอะไรด้วยนะ
วันนี้มันเห็นเวลาขึ้นเนินเฉยๆเนาะ
เห็นเวลาลงเนินทางนี้
ขึ้นมา
ถ้าผมสิเลียบแม่น้ำไป
แล้วคันแม่นเฮาขี่เฮาก็อยู่ทางใต้
เฮาเดินทางมาไกลปานนี้แล้วก็คงสิบ่มีประโยชน์ที่เฮาสิไปวิตกกังวลเรื่องถนนหนทางหรอกครับ บ่ว่าทางข้างหน้ามันสิเป็นจั่งใด มันสิไปได้หรือไปบ่ได้ หรือต้องกลับไปจั่งใด ก็คงสิเป็นเรื่องของทางแล้วล่ะครับ บัดนี้ครับ เฮากังวลไปก็คงสิบ่มีประโยชน์อิหยัง เสียโอกาสที่เฮาสิได้ดื่มด่ำซึมซับความงดงามของบรรยากาศรอบตัวของเฮาไปซื่อๆครับผม แล้วก็โชคดีนะครับว่าเฮาได้เติมน้ำมันมาเต็มถังก่อนที่เฮาสิขึ้นมอเตอร์เวย์มาครับผม แล้วทางเทิงนี่ก็มีคลื่นโทรศัพท์พร้อมครับ ก็คงสิบ่มีปัญหาใหญ่อิหยังที่เฮาแก้บ่ได้หรอกมั้งครับนี่ จั่งซั้นแล้ว เฮาก็มาดื่มด่ำซึมซับความงดงามของบรรยากาศมอเตอร์เวย์โคราช-บางปะอินไปพร้อมๆกันครับ อีก 5 กิโลเมตร ถนนมิตรภาพ 2 สระบุรี กรุงเทพ 5 กิโลเมตร ถึงถนนมิตรภาพ ทร 2 สระบุรี กรุงเทพ มันลงไสล่ะบัดนี้ ตอนนี้เฮาอยู่ไสเนี่ย
ก็เลยลำตะคองมาก็ไปเป็นหยัง
ว่ามันเลยฮอดมวกเหล็กแล้วแหม
เออติ
ว่ามันสิลงสระบุรี ได้เดี๋ยวนี้ความคือได้ อีก 3 กม. สระบุรีกรุงเทพ เดี๋ยวเบิ่งว่าสระบุรีมันเท่าไหร่ กทม 122 นี่มิตรภาพลงถนนมิตรภาพ สระบุรีกรุงเทพ อีก 1 กม. เนี่ย ถ้าไปต่อมันจะไปได้ไหมนะ
เขาก็ว่าสระบุรีกรุงเทพมันสิบ่ไปได้อยู่บ่
ป้ายแดงๆ มันเขียนวางได้วะ แต่เราจะไม่ลงว่ะ หรือว่าตอนนี้บังคับลง เราก็บ่ฮู้ ทางไปสักกันเนาะ
เพลินดี บ่รู้สึกว่าไกลเลย
มันอันนั้น มันก็บ่ไกลอีหลี มันก็ส่ำกันล่ะ เพียงแต่มันบ่มีรถให้เฮาวุ่นวายอะนะ มันแล่นสบายกว่าเยอะ มันแล่นสบายกว่าเฮา อันนั้นยังสิบ่พาแต่เฮาเข้าเฮาออกอยู่พอปานนั้น เอาอันนี้บ่ มันจะมาบรรจบกันกับ
ถนนมิตรภาพ
มิตรภาพแม่นบ่
น่าจะใช่
อ๋อ มันบังคับออก มันบังคับออกไปได้ มันบังคับออกมาถนนมิตรภาพ
มันอาจจะมีแค่นั้น
มันอาจจะมีแค่นั้น
ที่จริงอาจจะไปพุ้นละ มันจะไปพุ้นละ แต่ว่ามันเฮาบังคับเอาออก
มันบังคับเฮาออก มันบังคับออกมานี่
เพื่อให้ส้ม
มันให้ส้มซื่อๆ โอ้ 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 บ่ได้ บันมาทางกวางทางไกลครับ ว่ามันฮอดสระบุรีแล้วครับผม หัวตะฮอดปากซองครับผม เขาบังคับออกมาถนนมิตรภาพคือเก่าครับผม ก่อนสิเข้าปากซองนี่ครับ ก็เป็นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่เฮาเดินทางโดยที่บ่มีข้อมูลของเส้นทางอีหยังเลยนะครับ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว โดดๆ ดาวๆ มา แล้วก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความตื่นเต้น ความม่วนซื่น ผสมปนเปกันมุ่นอุ้ยปุ้ยอลอดครับ หมู่เฮาลุ้นมานำกัน มีความรู้สึกจั่งใดก็เม้นมาบอกกันแหน่เด้อครับเด้อ บัดนี้ก็คือสิได้ตั้งใจขับรถเข้ากรุงเทพฯแล้วครับ เดี๋ยวมันมืดก่อน มันค่ำทางบ่เห็นทางอันตรายครับ ก็คงสิถึงเวลาที่สิต้องล่ำลากันล่ะครับผม หมู่เฮาผู้ใดถืกใจคอนเทนต์แนวนี้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อ แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจกับคนแรมทางนะครับ กดติดตาม กดถืกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ